อันนี้ก็เป็นชุดที่ผมบอกมาเนี่ยอันนี้เป็นเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้เป็นชุดที่อยู่กับเฮียคิมหรือเฮียบุญมั่นนะครับแล้วก็ได้แบ่งให้กับพี่ตั้มการไฟฟ้านะครับไปนะครับพี่ตั้มเก็บไว้ในเซฟประมาณ10 กว่าปีนะเพื่อนนะครับผมถึงได้บูชาอันนี้เป็นกระดูกนะเพื่อนกระดูกนะครับกระดูกนะครับเป็นทั้งด้ามกระดูกแล้วก็ฝักกระดูกนะครับเพื่อนๆนะครับชิ้นนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นงานที่ไม่ว่าจะเป็น วัสดุธรรมชาตินะครับก็จะได้มาจากชาวบ้านหรือว่าหลวงตาท่านไปหามานะครับอันนี้เป็นกระดูกนะครับในครั้งนั้น แล้วก็มาดูกันครับเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับการตอกนะครับการเชื่อมติดแหมรัดต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงลวดลายจากสแตนเลสที่ด้ามเนี่ยเราศึกษาได้นะครับแล้วก็เป็นการทำงานที่ชัดเจนมากๆนี่อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กขาวนะครับนี่เห็นไหมครับ เหล็กขาวเนี่ยเคยทำประวัติไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลงให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะครับในนี้นะครับมีดเล่มนี้นะครับต้องบอกว่ามีความสวยงามแล้วก็ตอกเสาห้าเหมือนกันพิธีการทำงานนะครับเห็นไหมอันนี้เป็นทองแดงนะครับแล้วก็เข้ากันได้สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็นะครับเล่มนี้ปลุกเสกในนะครับวาระนะครับเสาห้าเช่นกันนะครับมีการตอกที่ชัดเจนแล้วก็อันนี้จะมีการตอกลายด้วยนะครับอันนี้ด้านหนึ่งจะเขียนว่าหลวงพ่อจ้อยจันทสุวรรณโนวัดศรีอุทุมพรนะครับแล้วก็ตอกยันห้าไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อนดูนะครับเห็นไหมฮะนี่ครับ แล้วก็บางเล่มเนี่ยนะครับหลวงปู่ก็จะได้มีจานเหล็กไว้ในใบนี้ด้วยครับลืมไปนะครับเล่มใหญ่เนี่ยจานเหล็กเต็มๆเลยนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เราทำประวัติเกี่ยวกับมีดชุดหลวงตายกก่อนเล่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่นะครับสุดสร้างในวาระพิเศษนะครับพิธีเสาห้านะครับแล้วก็เป็นของหลวงพ่อจ้อยแล้วก็มีการนะครับเขาเรียกอะไรแกะสลักยันเสาห้าเอาไว้ที่ปลายมีดตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆนี่เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่อยู่ของเฮียคิมหรือเฮียบุญมั่นในครั้งนั้นที่ได้ออกมานะครับ